มีความคิดหนึ่ง ที่เราไม่เคยกล้าพูดออกมาดังๆ ความคิดที่ทำให้เรากลัวตัวเอง มากกว่ากลัวใครบนโลกใบนี้ ความคิดที่ว่า ฉันอยากทำร้ายเขา ไม่ใช่เพราะเราเป็นคนเลว ไม่ใช่เพราะเราโหดร้าย และไม่ใช่เพราะเราอยากเห็นใครเจ็บจริงๆ แต่เพราะลึกที่สุดในใจ เรายังเจ็บอยู่ เจ็บจากสิ่งที่ครั้งหนึ่งเราเคยได้รับ แต่ไม่เคยมีใครปกป้องเรา เราจะไม่สอนให้คุณกดความโกรธ จะไม่บอกให้คุณให้อภัยทันที จะไม่บอกให้คุณเป็นคนดีแบบศีลธรรมกลวงๆ แต่จะพาคุณ กลับไปมองเงามืดของตัวเอง ด้วยความเข้าใจครั้งแรกในชีวิต ความคิดอยากทำร้ายใครสักคน ไม่เคยเกิดขึ้นลอยๆ มันเกิดขึ้น หลังจากที่หัวใจถูกเหยียบซ้ำ หลังจากที่เราอดทนมาเป็นปี หลังจากที่เราเก็บความเจ็บไว้ โดยไม่เคยมีพื้นที่ระบาย มันไม่ใช่ความโกรธที่แท้จริงด้วยซ้ำ มันคือการร้องขอความช่วยเหลือ ในรูปแบบสุดท้ายของหัวใจ หัวใจที่กำลังพูดว่า ฉันเจ็บแล้วนะ ทำไมไม่มีใครมองเห็น ทำไมไม่มีใครปกป้องฉันเลย และเมื่อไม่มีใครปกป้องเรา ร่างกายเราจึงเริ่มสร้างอาวุธทางความคิด เพื่อปกป้องตัวเอง มันไม่ใช่ความชั่วร้าย มันคือสัญชาตญาณเอาตัวรอดของมนุษย์ ที่ถูกทำร้าย ความโกรธมันกระทบเราครั้งเดียวแล้วจบ แต่ความอับอายจะทำร้ายเรายาวนานกว่า พอเราคิดอยากทำร้ายใคร อีกเสียงหนึ่งก็จะสวนกลับทันทีว่า ทำไมคิดแบบนี้ล่ะ นี่เราเป็นคนแย่ขนาดนั้นเลยเหรอ ฉันมันผิดปกติหรือเปล่า ฉันไม่ควรมีความรู้สึกแบบนี้เลยใช่ไหม เราจึงเริ่มเกลียดตัวเอง มากกว่าเกลียดตัวเขาเสียอีก และนี่คือสิ่งที่อันตรายที่สุดของความโกรธ ไม่ใช่พลังของมัน แต่คือความโดดเดี่ยวที่มันสร้าง เพราะเมื่อเราไม่เข้าใจมัน มันก็จะเริ่มควบคุมชีวิตแทนเรา เงามืดของมนุษย์ ไม่ใช่ปีศาจ ไม่ใช่ความผิด ไม่ใช่ด้านชั่วร้ายของเรา แต่มันคือเศษเสี้ยวหนึ่งของเรา ที่ไม่เคยได้รับการปกป้องตอนเด็ก เด็กที่เคยถูกตะคอกใส่ เด็กที่เคยโดนข่มเหง เด็กที่เคยถูกทำให้อาย เด็กที่ร้องไห้แต่ไม่มีใครฟัง เด็กที่ต้องเข้มแข็ง ทั้งที่ยังไม่พร้อม เงามืดก็คือเด็กคนนั้น ที่โตขึ้นมาแบบไม่มีใครยื่นมือให้ และตอนนี้เขากลับมาหาคุณอีกครั้ง ในรูปแบบของความโกรธที่อยากทำร้ายใครบางคน ไม่ใช่เพราะเขาเกลียดโลก แต่เพราะเขาเคยถูกโลกทำร้ายมาก่อน ลองสังเกตตัวเองดู ตอนที่เราคิดอยากทำร้ายใคร สิ่งที่เราอยากทำมากที่สุด ไม่ใช่การทำให้เขาเจ็บ แต่คือการให้ตัวเราเองได้รู้สึกว่า ฉันไม่ใช่เหยื่ออีกแล้ว คือการแย่งอำนาจคืน จากคนที่เคยเอาไป แต่จริงๆแล้ว ถ้าเราทำร้ายเขา มันจะกลับมาทำร้ายตัวเองหนักกว่าเดิม เพราะเราไม่เคยเป็นคนแบบนั้น และหัวใจเราเอง รู้ดีที่สุด คุณเคยลองมองสัตว์ตัวเล็กๆไหม แมวตัวหนึ่งที่กำลังหลับ หมาตัวหนึ่งที่รอเจ้าของกลับบ้าน หรือเด็กเล็กๆ ที่ยังไม่รู้เลยว่า โลกมันโหดร้ายแค่ไหน พวกเขาไม่เคยคิดอยากทำร้ายใคร เพราะโลกยังไม่ทันทำร้ายพวกเขามากพอ ลองคิดดูดีๆ ความโกรธของเราไม่ได้อยากทำร้ายพวกเขา แต่มันอยากทำร้ายคนที่เคยทำร้ายเรา แต่โลกจริงๆ ไม่ได้ให้เราย้อนเวลาไปได้ เราทำอะไรอดีตไม่ได้อีกแล้ว สิ่งเดียวที่เราทำได้คือ หยุดวงจรของความเจ็บ ที่พยายามส่งต่อจากรุ่นหนึ่งไปสู่อีกรุ่นหนึ่ง จากคนหนึ่งไปสู่อีกคนหนึ่ง เมื่อเรามองผู้ที่อ่อนแอกว่า เราจะเห็นตัวเราในวันที่เจ็บที่สุด และในวินาทีที่เราเห็นแบบนั้น ความโกรธจะถูกปลดชนวนทันที ไม่ใช่เพราะเรากลายเป็นคนดี แต่เพราะเราเข้าใจว่าความเจ็บของเราจะไม่ถูกส่งต่อไปทำร้ายใครอีก นี่คือความแข็งแกร่งของนักรบภายในตัวเรา คุณไม่ได้เป็นคนไม่ดี ที่เคยคิดอยากทำร้ายใคร คุณเป็นเพียงมนุษย์คนหนึ่ง ที่ยังแบกรับความเจ็บไว้มากเกินไป และไม่มีใครบอกคุณมาก่อนว่า ความคิดแบบนั้นคือสัญญาณของหัวใจที่ต้องการการกอด ไม่ใช่การลงโทษ และวันนี้คุณได้เริ่มวางอาวุธแล้ว ตั้งแต่วันที่คุณเริ่มฟังคลิปนี้จนจบ เพราะคุณเลือกที่จะเข้าใจตัวเอง มากกว่าทำร้ายใครสักคน และนั่นคือชัยชนะครั้งแรก ในสงครามภายในใจเรื่องนี้ ขอบคุณที่อยู่ด้วยกันตรงนี้ และขอให้คืนนี้ หัวใจคุณได้พักเป็นครั้งแรกในรอบหลายปี กดติดตาม OracleBytes เพื่อต่อสู้กับสงครามในใจ เรื่องถัดไป